สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันช่วงห้าโมงเย็นค่ะ หนูกับพี่มิตรมาพร้อมกับอวน หรือว่ามอง หรือว่ากัดนะคะ ขนาดตาสามเซนครึ่งอีกแล้วค่ะ หมายเดิมหมายที่มาเคยลงครั้งก่อนนะ ครั้งนี้ต้องการลูกปลาขาวอีกแล้วค่ะ ต้องการแบบเยอะมากๆนะ มันมีออเดอร์ค่ะทุกคน พี่เขารู้ว่าเราวางปลาขาวได้นะ พี่เขาต้องการปลาขาวค่ะ สิบโลเขาก็เอาหมดนะ ก็ เรามีอวนมาหัวเดียวเนาะ ครั้งก่อนก็ได้ไปหลายโลอยู่ค่ะ วันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะว่า ปลาจะติดอวนดีหรือเปล่านะ <laughs> ครั้งก่อนเจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะ ให้พี่มิตรใส่แกลลอนนะ วันนี้เอามาด้วยค่ะ เตรียมพร้อม แกลลอนผูกเชือกสองใบนะ แล้วก็แกนั่งคล่อมไป หรือว่าภาษาใต้บ้านหนูที่เขาเรียกว่ากลวมไป <laughs> ถามพี่มิตรว่าพี่กลวมเลยกลวมเลย กลวมไม่เป็นนะ เพราะแกไม่เข้าใจภาษาใต้ค่ะ กลวมก็แปลว่าค่อมไงพี่ ก็น่าจะปล่อยเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่ทะแยงมุมเอาเนาะ
ปล่อยไม่เดิมนู่นนะยาวไปนู่นนะ
จ้า วันนี้ขี่แกลลอนลอยสบายเลยค่ะ นู่นข้างหน้า ที่หญ้าปิดไว้นะ เป็นรอบค่ะ พี่มิตรเพิ่งมากู้ไป เมื่อวานนะพี่เนาะ
แปลงวาน
กู้ไปเมื่อวานได้เยอะมากค่ะ ทั้งปลาดุกปลาไหลปลาสลิด เยอะจริงๆแต่หนูไม่ได้มาด้วยนะ เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่ๆดูนะคะ ตรงไปไหนตรงไปเกาะนู่นเลยเหรอ
ถึงแล้วมั้ง แค่ตรงนี้เอง
นู่นค่ะ พี่มิตรลากยาวไปนู่นทีเดียวเลยนะ มีไม้ด้วย ไม้ของ คนที่มาหาปลาแถวนี้ค่ะ ก็มีนะมีคนอื่นมาดักอวนวางอวนอยู่นะคะแต่ว่าเขาก็ใช้อวน ตาใหญ่ตาเล็ก แล้วแต่คนนะคะ แต่วันนี้บอกเลยว่าต้องการปลาขาวค่ะ เพราะมันมีออเดอร์ค่ะพี่เขาสั่งมานะ เวลาเขาสั่งมาแบบนี้ไม่รู้จะหมานหรือเปล่านะ ยังไงก็มารอลุ้นรอชมพร้อมกันวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาเก็บกู้พรุ่งนี้เช้านะ มาแล้วมาแล้วว่ายน้ำกลับมาแล้ว บรรยากาศยามเย็นค่ะ ฝั่งนู้นเป็น ป่าบัวหลวงนะ ขาวสะพรั่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นภูเขา เป็นภูเขาบรรทัดค่ะ ที่กั้นระหว่าง เขตประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะ ตรงนี้ที่เรามาก็เป็นอ่างสะค้อค่ะ ของตำบลตะกังจังหวัดตราดนะ เสร็จ <laughs> เหนื่อย นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามากู้กันเนาะ
พรุ่งนี้เช้ามาดูกันได้แล้ว
น่าเอาเบ็ดมาตีอ่ะพี่คันตีอ่ะปลาฮุบบุบบับบุบบับเลยอ่ะ ไปเหอะจะค่ำแล้วกลับบ้านเถอะ
พุทธเจอต้นหญ้าหน่อย
พี่มิตรกลับบ้านเถอะ
ไป
ค่ะก็เช้าแล้วนะ มาลงเก็บอวนกันค่ะ มาดูมาลุ้นกันนะทุกคน ว่ามันจะแพ้ตะบะ ไอ้อะไรนะที่เขาเรียกว่าถ้ามีคนสั่งแล้วเราจะไม่ค่อยหมานนะ มาดูกันวันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่านะ ตอนนี้พี่มิตรก็ ว่ายน้ำไปเก็บมาจากฝั่งนู้นก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลดปลากันที่บ้านค่ะ ติดบ้างไหมคะ พี่มิตรบอกว่ามีนะคะ ติดอยู่ สงสัยแพ้ตะบะมั้งพี่ พอมีคนสั่งแล้วหาอะไรไม่ค่อยได้ ถ้าเขาสั่งไว้ก่อนน่ะ บางเบาเนาะวันนี้
ปวดเลอะน่าดูเลย ติดนิดเดียวเอง
อืม สามเซนครึ่งเนาะ โอ้ยมีปลาบูด้วย ตายแล้วบอกปลาบู
ได้แล้ว
นี่ค่ะทุกคน สงสัยแพ้ตะบะจริงๆ ครั้งก่อนไม่มีใครสั่งนะ เรามาลง ได้ไปตั้งหลายกิโล วันนี้โลนึงถึงไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็ถือว่าได้ค่ะ ถึงไม่ได้ขายก็ได้กับข้าวนะ ไปค่ะ กลับไปปลดปลาที่บ้านกัน ค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้พี่มิตรก็ กำลังปลดปลาอยู่ค่ะ ตัวแรกกำลังปลดตัวแรกเลย ปลาซา ปลาซ่า <laughs> หรือว่าปลาขี้ขม หรือภาษาทางการก็คือปลาสร้อยนกเขานะคะ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามนะ ว่าปลาซ่าเนี่ย ภาษากลางเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ พอโลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เขาบอกแล้วนะเวลาเราจะหากินอะไรห้ามคนสั่งก่อนนะพี่นะ เราจะไม่หมานทันทีเลย มันจะเป็นอย่างนี้ประจำมาค่ะทุกคนหรือคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามน่ะ ที่เราหาได้หาได้อยู่พอวันไหนมีใครมาสั่งนี่จะหาไม่ได้ทุกทีเลยค่ะ ถ้าได้ก็น้อยนักที่จะได้ตามที่เขาสั่งนะ นี่พี่เขาจะเอาเป็นสิบโลอ่ะคิดดู ได้ไม่รู้ถึงโลหรือเปล่า จากครั้งก่อนเราได้ตั้งหกเจ็ดโลนะพี่เนาะ
อืม สั่งสิบโลได้สิบตัว
<laughs> พี่มิตรบอกสั่งสิบโลได้สิบตัวค่ะ ก็เดี๋ยว ปลดเสร็จแล้วเดี๋ยวมารวบรวมให้ดูนะว่าได้สักเท่าไหร่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ ห้าตัว นี่ค่ะก็ปลดมาเสร็จแล้วนะ พอกินค่ะแต่ว่าไม่พอขายนะ ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ได้กับข้าว ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมเราสองคนนะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พันมิตรสองเด้งของเราค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย